สวัสดีวันที่ สิบสี่ มีนาคมครับ สองห้าหกแปด ครับ เห็นไปตานตีงครับ ผมก็ได้ลองปล่อยบาวมั้งครับ ลมดีครับ ข้างบนเป็นจุฬาและธงชาติตัวเดิมครับ วาวมีอาการเอียงทั้งขวานะครับ เอียงขวานิดนึง เดี๋ยวในบ้านครับ ก็สิปล่อยสักสิบนาทีครับ เพราะได้มีแห้งครับ แล้วก็เอาลงครับผม เกรงใจชาวบ้านนะครับ ลมดีนะครับคืนนี้ แต่ตามพยากรณ์นะครับ สิบ สิบหกมีนาครับผมเป็นต้นไปนะครับ มีลมหนาวมาอีกหัวหนึ่งนะครับ พี่น้องสาวบาวเตรียมโตนะครับผม สิบหกมีนา ลมหนาวครับ แต่ว่ามื้อนี้วันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกนี่ก็เอ้ย สิบสี่ สิบห้านี่ก็แล่นลมร้อนเลยนะครับผม จัดลมร้อนเลยนะครับ สิบสี่ สิบห้านี่จัดลมร้อนได้ แล้ววันที่สิบหกนี่อาจจะมีฝนครับ แล้วก็อากาศจะเปลี่ยนเป็นลมหนาวครับ ตอนนี้ลมพยากรณ์ลมแปดนะครับ ลมแปดนะครับ ลมจะไปทางทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือนะครับ แต่ว่าผมมันเอียงฝั่งขวา มันก็อาจจะเฉียงมาทิศตะวันออกครับ ครับวันนี้เดือนหงายนะครับ พระจันทร์เต็มดวงนะครับ ค่อนข้างสว่างนะครับ ฟังเสียงครับ โอ้ยมอไซค์ก็ได้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับผม